I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
อืม อ่า สมาชเข้าไป ไหนดูสิเราจะไปได้ลึกถึงชั้นไหนกันเอ่ยแต่เป้าหมายหลักคือแค่มาหาวัตถุดิบพวกไก่ สมาชเข้าไป ทุบเข้าไปหนึ่งที โอ้ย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 หมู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  โอ้โหวิ่งเข้าไปให้เขาตี แวะมาดูนี่หน่อยก็ได้ น้องทำอะไร อ้าวขอโทษ ปับ หืม ปับเอาผิดฝั่ง ประจำเลย โอ้โห โอ้โห ของเยอะจน ตกใจเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้ ใช่วัดไก่ ว้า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  ไม่เท่าไหร่อะครับ จากครั้งแรกที่เราเจอกันนะครับก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ I'm gonna get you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  one way you next to me โอ้เดี๋ยวนะ ว่า เอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม กลับเลย นะ หาว วันนี้เปิดร้านเพราะไอ้นั้นซ่อมเสร็จแล้วจริงเราก็จะเอาตู้เย็นมาใส่ได้แต่ว่า เดี๋ยวค่อยย้ายแล้วกัน ไหน ขนมปังไปจัดให้ จัดให้เลยเอาให้มันก่อน rush hour อ่ะ ขนมปังสังขยา ไหน quest อะไรจ๊ะ อีกนานเลย quest เนี้ย หาจากไหนยังไม่รู้เลย โอ้คน quest เยอะจัง ไหนเอาอะไร ไก่ยี่ห้าเดี๋ยวจัดให้ อ่ะแพงล่า หรือเอาอะไรอ่ะแพงล่า โอ้ กูเพิ่งขายทิ้งไป รอไปกล่องแล้วกันซบจริงๆเลยนะนายเนี่ย อืม เนื้อกับชีสก็เยอะอยู่ โอ้ยนี่แรกเลยทั้งนั้น แม่งแม่งอยู่ข้างล่างหมดมึงดูไม่ได้ป่ะเห็ดกับปลาเหรอ แรกก็ได้ โอ้ยกูเพิ่งมีตะหลิวโยนตะหลิวไปไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้มาใหม่ หนูก็เอาตะหลิวเลยลูก ว่าไง เอาอะไรครับอ่ะอันนี้มี เดี๋ยวไปเอาให้ วันนี้จะเปิดร้านเราจะอัปเกรดของ ดูดิว่าถ้าถุงมือ เพิ่มเท่าไหร่ ก็เพิ่มมาอีกห้าแต่ใช้สามพันโคตรแพง ตอนนี้แล้วกัน ร้านเติมแล้วใช่ป่ะ นี่มันสี่แล้ว ไปเอาตู้เย็นก่อนถ้างั้น เอาออกมายังไงอ่ะ จะเอาออกมาทั้งหมดยังไงวะ มีเข้าหมดแต่ไม่มีออกหมดอ่ะ เดี๋ยวจะชื่อ ดูดิว่าของมันจะยังอยู่ไหม อยากรู้แค่นั้นแหละ เอาไม่ได้ มันยังมีของอยู่ ขอบคุณมาก อ้าว ไม่ได้เหรอ ได้แต่เพิ่มไอ้เนี่ยนะ โอ้ my god ฉันรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้มากเลยนะ เปิดร้าน เปิดร้านก่อน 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 ไอ้เหี้ยกดผิด แต่ร้านใหญ่ขึ้นแล้วคนมัน เยอะขึ้นไหมไม่รู้ ปริมาณคนน่าจะขึ้นอยู่กับ reputation นะ สวัสดีจ้า ไม่เคยคิดว่าไก่จะขาดตลาดได้ขนาดนี้ ไอ้ตอนที่มันบอกว่าเป็นวันที่ไก่จะ drop เยอะนี่ไม่เคยรู้สึกว่าไม่มีความหมายเท่านี้มาก่อน เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญนั่งเลยครับ เอ๊ะเหมือนคนจะเยอะ เยอะระดับที่แบบว่าโต๊ะไอ้นี่แล้วอะเหมือนใกล้ได้เวลาต้องไปซื้อโต๊ะเก้าอี้เพิ่มเนี่ย ปิดร้านละ อู้พิซซ่า ชีสนี่ก็โอเคอยู่ เอาไก่กับไม้ไปส่ง หนู หนู หนูมีรูป reputation แล้ว แต่ไม่เยอะเหรอ โอเค ไม่เยอะก็ไม่เยอะ เอ่อพรุ่งนี้จะไปลุยน่ะยังไม่นั่นละกันนะ อ๋ออันนี้ไก่ไก่ไก่ ไม่ไม่ใช่ไก่เหรอใครไก่วะ เออเป็นตะหลิวคู่งั้นก็ต้องคนนี้แล้วไก่ บีฟคัตสึ เจ๊เอาอะไรนะ อ๋อ sparkling ซื้อโต๊ะมาเพิ่มก่อนดีกว่า อันนี้ใช้ ราคาเท่าๆกันแต่ไม้อืม แต่ว่าถ้าเอาอันนี้ เก้าอี้ใช้เท่าไหร่วะ ยังไม่ใช่ไม่พอเก้าอี้เก้าอี้ยี่สิบไม่พอ มาชุดหนึ่งก่อนทั้งนั้น ไปร้านต่อ อิราชัยมาเซ กินอะไรดีครับ สั่งได้เลยนะสั่งได้เลยนะ โอนิกิริใช้ไก่เหมือนกัน กินอะไรครับ พิซซ่า เรื่องยุ่งๆของวัยรุ่นเปิดร้าน ข้าวผัดหมูนะครับ ข้าวผัดหมูอีกหนึ่งที่จัดไปครับ จะสั่งของทอดเยอะครับหน้ามัน โอ้ทอดอีกแล้ว เอออบมั่งครับ ผมชอบกินควันไม้ครับ สั่งอะไรดีครับเชิญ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 ครับ pork chop pork chop ปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  โอ้โห เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสร้างตัว เชิญฮะเชิญฮะ ชัยมาเชฮะชัยมาเช ใกล้ last order แล้วนะครับร้านเราใกล้จะปิดแล้วครับ โอ้โห last order ครับ last order เอ่อ อะไรอ่ะ อู้คาราเมลเค้ก กิกิ ขอโทษด้วยนะครับ คุณลูกค้าผู้ชายครับ ร้านเราปิดแล้วนะครับ ไว้มาใหม่นะครับ อาริกาโตโกไซมัส ปิดด้วยของหวานคนสุดท้ายพอดีเลย โชหกพัน ขอบคุณที่มาแวะ อุดหนุนกันนะครับ มึงเอากูไปห้าพันแล้วมึงก็มาบอกว่ามึงทำความสะอาดออฟฟิศแล้วมึงก็เจอว่ากูเป็นหนี้อีกหมื่นหนึ่งมึงจะบ้าเหรอ มีเรื่องบังเอิญอะไรขนาดนั้น
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.